สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตอากาศกันครับพี่น้องในวันนี้พฤหัสบดีที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี มากมายเลยทีเดียวนะครับ ส่งข้อความด้วยความห่วงใยเข้ามา ผมเห็นข้อความแล้วค่อนข้างตกใจนะครับพี่น้อง เพราะเข้าใจว่าได้บอกแจ้งกันล่วงหน้าไปแล้วกับภารกิจเดินทางทำงานครั้งนี้นะพี่น้อง ในคลิปเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมนะที่ผมกราบขอบพระคุณสำหรับน้ำใจที่พี่น้องให้กันเสมอมาด้วยในคลิปนั้น ที่ไหนได้พอผมกลับไปกลับมาเนี่ยครับกดฟังดูปรากฏว่าลืมจริงๆครับไม่ได้พูดบอกไว้ ดังนั้นจึงต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกๆท่านจริงๆนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างมากเลยครับ อย่างยิ่งครับกับความห่วงใยและให้กำลังใจกันไม่ขาดสายนะฮะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ครับพี่น้อง ต่อไปสัญญาว่าจะไม่ลืมบอกนะฮะหากผมไม่ลืม โดยจากภาพที่ทุกท่านเห็นตั้งแต่ต้นคลิปฮะเป็นปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นมานะฮะ จนถึงวันที่ สิบสี่ นะ เมื่อวานนี้มองคร่าวๆแล้วก็ เป็นไปตามที่เราเคยวิเคราะห์คาดหมายกันไว้ตั้งแต่แรกนะครับ พี่น้องว่าฝนจะตกเป็นหย่อมๆไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ไทยนะฮะ และไม่เป็นไปตามโมเดลคาดการณ์ล่วงหน้า โดยพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างก็มีการสวิงของปริมาณการตกเช่นกันในทุกวันจากความชื้น ของคลื่นกระแสลมตะวันออกที่ปกคลุมนะฮะเขาก็จะสู้กับลิ่มความกดอากาศสูงที่แผ่ขึ้นมาเตะตัดขาเป็นระยะระยะนั่นเองนะฮะ ซึ่งพื้นที่ทางตอนบนนั้นเกิดจากปัจจัยหลักนะฮะฝนเนี่ยครับที่ control สภาพอากาศของประเทศเราเนี่ยฮะบ้านเรานั่นก็คือกระแสลมระดับบนปรวนแปรไม่แน่ไม่นอน และก็ทิศทางของลมระดับล่างหรือลมมรสุมนั้นพัดเป็นตะวันตกขนานกกเขาหรือพัดไม่ค่อยยกนั่นเองพี่น้อง แต่ทั้งนี้ก็มีเกินความคาดหมายเล็กน้อยนะในพื้นที่ของภาคเหนือและอีสานบนนะฮะที่มีฝนตกแช่ในหลายจังหวัดด้วยเหตุเพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่เขาอยู่เหนือประเทศไทยของเรานะฮะ ก็มีกำลังแรงขึ้นนะฮะจึงส่งผลให้กระแสลมระดับบนยกตัวนะฮะหมุนขึ้นนะฮะยกตัวขึ้นหมุนทวนเข็มนาฬิกาเข้าสู่ศูนย์กลาง สร้างกลุ่มฝนให้วนตกซ้ำซากนะฮะลากยาวในพื้นที่ แล้วก็พื้นที่ภาคกลางที่ตกได้บ่ายค่ำมีน้ำพอสมควร แต่ก็เป็นหย่อมหย่อมอยู่ดีนะครับพี่น้องไม่กระจายทุกจังหวัด ซึ่งฝนยกตัวตกได้ นั้นก็จากลมมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นใน สองสาม วันที่ผ่านมานะฮะ และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของฝนที่เกิดขึ้นในบางจังหวัดของพื้นที่ภาคกลางนั้น และภาคอีสานล่างนั้นนะครับเกิดจากการบินขึ้นไปทำฝนเทียมนะครับจากกรมฝนหลวงในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีอุทัยธานีชัยนาทเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นครราชสีมาและบุรีรัมย์ตอนล่างนะฮะ เขาเป็นฝนเทียมนั่นเองครับไม่ได้ตกเพราะกระแสลมจากธรรมชาติ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับพี่น้องในหลายๆพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ หรือโดยรวมนะฮะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปฝนก็ไม่ได้มาตามนัดนะครับ แม้ว่าบางพื้นที่ฝนก็ดันมาเลยนัดหรือเกินคาดหมายก็ตามนะครับเหตุหลักๆก็จากความแปรปรวนของกระแสลมบน ซึ่งจากวันนี้ไปนะฮะโมเดลคาดหมายฝนน่าจะใช้ได้ใกล้เคียงนะฮะใกล้เคียงมากขึ้นนะครับพี่น้องมากขึ้นนิดหน่อยเพราะปัจจุบันกระแสลมระดับบนนั้นเขาไม่ได้พัดอ่อนมากๆโดยทั่วไปเหมือนที่ผมวิเคราะห์ไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วครับ โดยฝนนั้นจะออกทรงเป็นหย่อมๆนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบนะครับพี่น้องประมาณวันที่ยี่สิบ ก็ประมาณนั้นแล้วก็จะเริ่มกระจายตัวตกดีขึ้นในช่วงยี่สิบเอ็ดนะฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดขึ้นไปหรือในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะฮะ เหตุผลเพราะอะไรล่ะครับเหตุผลก็เพราะว่าระบบการพัดของกระแสลมระดับบนตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดขึ้นไปนั้นนะฮะ ดูภาพสิครับพี่น้องไม่ว่าจะไม่ว่าทั้งจะเป็นกำลังหรือสปีดการพัดของเขานะฮะก็เริ่มเสถียรนะครับพี่น้องเริ่มเสถียรและก็แนวการพัด หรือทิศทางการพัดของลมนั้นก็เริ่มกลับเข้าที่เข้าทางนะฮะเป็นไปตามระบบนะฮะ ตามปกติของฤดูกาลนะฮะฤดูกาลหรือฤดูฝนที่เขาจะต้องพัดเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมีทิศทางการพัดเป็นกระแสลมมาจากทางทิศตะวันออกนะฮะเป็นส่วนใหญ่ตามภาพพี่น้อง ซึ่งก็ทำให้ฝนนั้นกลับมากระจายตกได้กว้างขวางนะฮะกว้างมากขึ้นตามลำดับอีกทั้งจะส่งผลให้เกิดการเหนี่ยวนำกลุ่มความชื้นที่เกิดขึ้นทางมหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะ โดยเฉพาะการพัฒนาตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำและพายุหมุนเขตร้อนนั้นอาจจะขยับเข้ามาก่อตัวหรือเคลื่อนมาใกล้ทะเลจีนใต้ชายฝั่งเวียดนามมากขึ้นนั่นเอง ก็อดทนรอหน่อยนะครับผมคิดว่าเดือนนี้ก็น่าจะเป็นไปตามที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้นะครับพี่น้องอ่าสิงหาคมฝนน่าจะลดต่ำนะฮะต่ำกว่าปกติ ก็จะมีฝนมากขึ้นก็น่าจะเป็นเดือนหน้านะครับพี่น้องเดือนกันยาหรือปลายเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ โดยจากภาพที่เห็นนะฮะเป็นผลพยากรณ์ล่าสุดของโนอาในเดือนสิงหาคมนี้ทุกท่านจะเห็นว่ากราฟความน่าจะเป็นนะฮะแต่ปรากฏการณ์ enzo ในเดือนนี้ยังคงอยู่ในสภาพปกตินะครับพี่น้อง หรือเฟสกลางร้อยละห้าสิบฮะโดยให้มีความเป็นไปในการเกิดนะโอกาสเกิดปรากฏการณ์ลานีญานั้นร้อยละสี่สิบเก้าเองและในเดือนถัดไปก็คือเดือนหน้ากันยายนผลพยากรณ์ให้ความน่าจะเป็นของลานีญามีโอกาสเกิดขึ้นมาที่ ร้อยละหกสิบหกนะครับพี่น้องโดยมีแนวโน้มการปรับกำลังนะฮะความน่าจะเป็นในการเกิดขึ้นของลานีญานะฮะขึ้นไปต่อเนื่องในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน ที่ร้อยละเจ็ดสิบสองและเจ็ดสิบสี่ตามลำดับนะ จากนั้นก็เป็นไงครับพี่น้องเริ่มปรับลดกำลังในการเกิดลงเล็กน้อยในเดือนธันวาคมที่ร้อยละหกสิบเจ็ดและลดลงต่อเนื่องในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระดับร้อยละห้าสิบเจ็ด โดยในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะกลับไปเป็นสภาพปกติหรือเฟสกลางแล้วนะครับที่ร้อยละห้าสิบเอ็ดและมีโอกาสเป็นเฟสปกติต่อเนื่องหรือเพิ่มขึ้นไปที่ร้อยละหกสิบห้าเห็นไหมครับ ซึ่งจากที่เราดูกราฟแท่งเดือนนี้นะฮะเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วกรกฎาคมเป็นไงครับพี่น้องดูอันนี้ครับกรกฎาคมดูเหมือนว่าปรากฏการณ์ลานีญานั้นแนวโน้มน่าจะอ่อนนะฮะ หรือพัฒนาช้าลงไปอีกนะครับพี่น้องเห็นไหมครับตามภาพนี้ย้อนหลังไปคาดหมายให้ลานีญาเกิดตั้งแต่ สิงหาคมนะเมื่อเดือนที่แล้วร้อยละเจ็ดสิบเลยนะฮะลากยาวไปถึงมกราโดยความน่าจะเป็นในการเกิดสูงสุดอยู่ที่เดือนตุลาคมร้อยละแปดสิบเอ็ดนะฮะเลยทีเดียวซึ่งแนวโน้มดีกว่าเดือนนี้นะครับ ดังนั้นนะครับพี่น้องผมจึงขอยืนยันนะฮะใครขอยืนยันกับพี่น้องอีกสักครั้งหนึ่งนะครับกับการวิเคราะห์โมเดลระดับอุณหภูมิน้ำทะเลตำแหน่งนีโน สามจุดสี่ จากแบบจำลองล่าสุดของ North American Multi Model Ensemble นะฮะหรือตัวย่อเขาว่า เอ็น เอ็ม เอ็ม อี นะฮะซึ่งเป็นระบบพยากรณ์ตามฤดูกาลที่ผสานประกอบรวมด้วยโมเดลคู่หลายตัวของสำนักพยากรณ์ต่างๆทั่วโลกจากศูนย์การสร้างแบบจำลองในอเมริกาเหนือเนี่ยครับ ซึ่งเขาทำอย่างนี้ก็เพื่อให้ใกล้เคียงแม่นยำและเข้าถึงข้อมูลสำหรับการคาดการณ์สภาพอากาศของโลกในช่วง สิบสอง เดือนนะฮะโดยมีความละเอียดในเชิงพื้นที่มากขึ้นนะฮะ ผลพยากรณ์นั้นระบุว่าอุณหภูมิน้ำทะเลแนวเส้นศูนย์สูตรบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกล่าสุดพี่น้องดูนะฮะในเดือนกันยายนนะครับ คาดหมายในเดือนหน้านี้จะเริ่มมีอุณหภูมิเฉลี่ยลดต่ำกว่าปกติราวๆ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศาเซลเซียส นะครับ แล้วก็ลดต่ำลงไปอีกในเดือนตุลาคมแต่ทั้งนี้นะฮะก็ต่ำสุดเต็มที่ก็ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นะฮะลบไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ถึง สอง องศาเซลเซียสเห็นไหมครับ โดยในเดือนพฤศจิกายนนะฮะก็เช่นกันนะฮะน้ำทะเลบริเวณเส้นศูนย์สูตรตำแหน่งดีโน สามจุดสี่ ก็ปรับลดลงนะฮะลดลงเย็นเฉลี่ยพอๆกับเดือนตุลาคม ก็คือไม่เกินลบ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง องศาเซลเซียสครับ เมื่อโมเดลออกมาลักษณะเช่นนี้นะครับพี่น้องก็จะส่งผลการคาดหมายในการเกิดปรากฏการณ์ลานีญานั้นน่าจะเกิดขึ้นและก็มีผลกระทบสูงสุดก็คือจะเกิดขึ้นในราวๆปลายเดือนกันยายน หรือในช่วงปลายฤดูฝนนะฮะปลายฝนต้นหนาวอย่างเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนสองเดือนนี้ครับ โดยจะเป็นลานีญาที่อยู่ในระดับกำลังอ่อนนะฮะถึงปานกลางเท่านั้นไม่เกินนี้ ไม่ได้แรงตามคำโฆษณาของเพจต่างๆนะครับพี่น้อง มีพี่น้อง สองสาม ท่านนะฮะเคยเข้ามาคอมเมนต์ว่าไหนบอกว่าลานีญาไงปีนี้ทำไมฝนน้อยจัง มาถึงตอนนี้ก็ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็คงเข้าใจหรือยังครับว่าตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้ลานีญาเขายังไม่มาเลยนะครับพี่น้องยังไม่มายังไม่เกิดเลยเพราะพัฒนาช้านั่นเองครับ ทั้งนี้ในภาพถัดไปนะฮะโดยการประสานรวมของโมเดลหลายสำนักของ เอ็น เอ็ม เอ็ม อี นะฮะระบุพยากรณ์นะฮะระบุผลพยากรณ์ล่าสุดต่อไปว่าในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะเดือนหน้าเนี่ยครับพี่น้องประเทศไทยของเราในทุกภาคทางตอนบนจะมีฝนใกล้เคียงถึงมากกว่าค่าปกตินะครับ เห็นไหมครับสีเขียว โดยพื้นที่ภาคใต้นะฮะก็จะมีฝนใกล้เคียงค่าปกติ ในขณะที่ภาพถัดไปนี้เป็นผลพยากรณ์ของโปรเจกต์ เอ็น เอ็ม เอ็ม อี นะฮะ ระบุว่าในเดือนตุลาคมฮะทุกภาคของประเทศไทยจะมีฝนมากกว่าค่าปกตินะครับเดือนตุลาคม โดยที่ในเดือนพฤศจิกายนนั้นประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนใกล้เคียงค่าปกติและจะมีฝนมากกว่าค่าปกติในพื้นที่ภาคใต้ครับ สภาวะการคาดหมายดังกล่าวก็เป็นโมเดลระยะยาวนะครับพี่น้องก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้พี่น้องก็ใช้เป็นแนวทางวางแผนติดตามการอัปเดตปรากฏการณ์ enzo ในเดือนถัดไปนะว่าแนวโน้มจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้างครับ มาถึงปลายปีแล้วผมว่าก็ดูออกทรงนี้แหละครับพี่น้อง กลับมาดูลักษณะอากาศของบ้านเรากันนะฮะในวันนี้บ้างโดยจากภาพที่เห็นเป็นแนวการพัดของกระแสลมมรสุมกำลังอ่อนชั้นฐานเมฆนะครับพี่น้อง วันนี้เราจะเห็นว่าเขาพัดด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับปกคลุมในทุกภาคของประเทศไทยซึ่งทางลมไหลเป็นทิศตะวันตกนะฮะ นะเข้าทางตะวันตกของไทยนะครับขนานกกเขาปกคลุมพื้นที่ภาคกลางตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้นะฮะ โดยพัดยกนะฮะพัดยกกระแสลมนั้นพัดยกในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานโดยหากพี่น้องมองไปทางด้านล่างของเรานะฮะ ไปที่พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันซ้ายมือพี่น้องนะครับจะเห็นว่าวันนี้กระแสลมระดับล่างหมุนนะฮะ หมุนหมุนวนนะฮะตามเข็มนาฬิกาคล้ายแอนตี้ไซโคลนนะฮะ พา พาอะไรก็พาลมแห้งจมบางส่วนเหวี่ยงใส่พื้นที่ภาคใต้ฮะนั่นก็เป็นเพราะอะไรครับพี่น้องก็เป็นเพราะว่าตรงทางซ้ายมือสุดนู้นมหาสมุทรอินเดียนะฮะ ใต้เกาะมันดีฟเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะฮะหมายเลข เก้าสิบเอ็ด นะฮะ คอยฉุดรั้งเหนี่ยวนำดักกินลมมรสุมนะ เพื่อเขาจะพัฒนากำลังอยู่ซึ่งเป็นสาเหตุให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะพัดเข้าบ้านเรานั้นอ่อนกำลังลงไปในวันนี้ด้วยครับ ภาพถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของกระแสลมระดับบนนะวันนี้พี่น้องจะเห็นว่ากระแสลมระดับบนนั้นทางตอนบนพัดเป็นทิศตะวันตกเข้าปกคลุมนะฮะ เห็นไหมครับพัดผ่านไปจากนั้นก็หมุนไหลตามเข็มนาฬิกาเป็นแอนตี้ไซโคลนนะฮะปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้นะฮะ ตวัดปลายลมไหลย้อนเข้ามาปกคลุมพื้นที่อีสานล่างตะวันออกและภาคกลางในขณะที่พื้นที่ภาคใต้มีกระแสลมตะวันออกนะครับ ซึ่งเป็นกระแสลมที่มีความชื้นผืนใหญ่นะฮะพัดปกคลุมเห็นไหมครับพี่น้องตามลูกศรสีเหลือง ดังนั้นนะครับเมื่อกระแสลมทั้งสองระดับนะฮะที่ control ทิศทางสภาวะอากาศของไทยเป็นลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ในวันนี้บ่ายค่ำดึกไปนะครับพี่น้อง พื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีฝนตกกระจายต่อเนื่องได้นะครับพี่น้องด้วย อยู่ใกล้อิทธิพลของหย่อมนั่นเองหย่อมตรงเวียดนามและก็ ที่สำคัญวันนี้แนวลมนะฮะแนวการพัด สอบบรรจบของลมระดับบนหรือเขาเรียกว่าพื้นที่ convergence อยู่แถวพื้นที่เหนือและอีสานบนแต่คมขวานตามลูกศรสีเหลืองเห็นไหมครับ ก็จะมีฝนตกกระจายต่อเนื่อง โดยในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก นะฮะภาคอีสานตอนกลางตอนล่างนะฮะด้วยทิศทางการพัดของลมมรสุม นะฮะรวมถึง speed นะครับกำลังลมมันอ่อนนะครับทิศทางการพัดก็ไม่ค่อยดีก็จะทำให้มีฝนตกกระจายเป็นหย่อมๆเล็กน้อยถึงปานกลางโดยทั่วไปเท่านั้นนะครับพี่น้อง สำหรับพื้นที่ภาคใต้แม้จะมีกระแสลมบนที่เป็นลมตะวันออกปกคลุมแผ่ผืนใหญ่แต่ก็ด้วยจากลมมรสุมอ่อนนะฮะถูกดึงย้อนเข้าหาหย่อม กำลังแรงนะฮะไปบางส่วนจึงยังคงมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นหย่อมๆนะฮะเป็นส่วนใหญ่ไม่เต็มพื้นที่เช่นกันครับ โดยการคาดหมายปริมาณฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพี่น้องตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าวันนี้วันที่ สิบห้า สิงหาคมไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ สิบหก สิงหาคม พื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะครับตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลก สุโขทัยพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเลยบึงกาฬหนองคาย หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานี พื้นที่ภาคกลางนะครับพี่น้องก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ สงขลา นราธิวาสนะฮะ ในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านในวันนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ตกได้บริเวณแขวงพงสาลี บ่อแก้ว หลวงน้ำทา อุดมไซ ไซยบุรี หัวพัน หลวงพระบาง เชียงขวาง เวียงจันทร์ ไซสมบูรณ์ บริคำไซ คำม่วน สวรรณเขต และจำปาสักนะครับ คลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับพี่น้องเราที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตร สวัสดีครับ